กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว พระอภัยมณีถูกไล่ออกจากเมือง เพราะว่าพระอภัยมณีไปเรียนวิชาเป่าปี่ ทำให้พระบิดาไม่พอใจ จึงโดนขับไล่ออกจากเมือง ในขณะที่พระอภัยมณีเดินทางเข้าไปในป่า ก็รู้สึกเหนื่อยล้า จึงนั่งพักและหยิบปี่ขึ้นมาเป่า ทันใดนั้นเอง เสียงปี่อันทรงไพเราะก็ลอยเข้าหูของนางผีเสื้อสมุทรซึ่งอยู่บริเวณนั้นพอดี นางผีเสื้อสมุทรจึงเดินย่องย่องย่องมาดูเสียงปี่ที่อันไพเราะ และก็ได้พบกับพระอภัยมณีที่มีรูปโฉมงดงาม นางผีเสื้อสมุทรจึงค่อยๆย่องค่อยๆย่องมาด้านหลังแล้วก็จับพระอภัยมณีไปยังเมืองของตน หลังจากพระอภัยมณีตื่นขึ้นมา ก็ได้พบกับนางผีเสื้อสมุทรที่มีรูปโฉมที่สวยงาม ผิวพรรณขาวผ่อง พระอภัยมณีเห็นก็รู้สึกตกหลุมรัก และตัดสินใจใช้ชีวิตอยู่กับนางผีเสื้อสมุทร จนเวลาผ่านไปนานวัน ทั้งคู่ก็ได้มีพระโอรสด้วยกันหนึ่งคน ชื่อว่าสินสมุทร สินสมุทรมีรูปร่างคล้ายมนุษย์ แต่มีพละกำลังมากเกินกว่ามนุษย์ มีดวงตาสีแดงคล้ายยักษ์ ในขณะเดียวกัน พระอภัยมณีก็ไม่ได้มีความสงสัยในตัวสินสมุทร และสินสมุทรก็ไม่รู้ว่าแม่ของตนเป็นยักษ์เช่นกัน อยู่มาวันหนึ่ง นางผีเสื้อสมุทรก็รู้สึกหิวโหยอาหารเป็นอย่างมาก จึงได้ออกอุบายหลอกพระอภัยมณีและสินสมุทรว่า เมื่อคืนข้าฝันร้าย ข้าต้องเข้าไปจำศีลในป่าลึก ข้าขอให้ท่านพี่กับลูกสินสมุทรอยู่แต่ในเมือง ห้ามออกไปนอกเมืองนะเพคะ วันหนึ่ง ด้วยความซนของสินสมุทร สินสมุทรก็ได้ออกไปวิ่งรอบๆเมือง จนวิ่งไปเจอถ้ำที่มีหินก้อนใหญ่ปิดไว้ สินสมุทรรู้สึกตกใจ จึงใช้พละกำลังที่มีเปิดปากถ้ำแล้ววิ่งเข้าไปเล่นข้างใน จนไปพบกับโครงกระดูกมากมายอยู่ในนั้น สินสมุทรจึงนำเรื่องนี้ไปบอกพ่อ พระอภัยมณีทราบเรื่องก็รู้สึกตกใจและกลัวเป็นอย่างมาก จึงคิดหาทางหนีโดยร่วมมือกับสินสมุทร ในขณะที่กำลังหนีอยู่นั้น ก็มีนางเงือกรูปโฉมสวยงาม หลงทางว่ายน้ำเข้ามาในเมืองผีเสื้อสมุทร พระอภัยมณีเห็นนางเงือกจึงเข้าไปพูดคุยกับนางเงือก จนได้ทราบว่านางเงือกพลัดหลงเข้ามา พระอภัยมณีจึงบอกให้นางเงือกทราบว่าเมืองนี้คือเมืองยักษ์ แล้วก็ได้พากันหนีไป ทั้งสามได้พากันว่ายน้ำไปเรื่อยๆ จนหนีออกจากเมืองยักษ์ไป จนในที่สุดทั้งสามก็ได้ไปถึงเกาะแก้วพิสดาร และก็ได้พบกับพระฤาษี ทั้งสามก็รีบเข้าไปขอความช่วยเหลือ เพราะกลัวว่าจะโดนนางยักษ์จับกิน พระฤาษีก็ได้ถามไถ่ถึงสาเหตุที่ทั้งสามมาขอความช่วยเหลือ พอทราบเรื่องแล้ว พระฤาษีก็รับปากที่จะช่วยเหลือทันที ในขณะนั้นนางผีเสื้อสมุทรก็ได้กลับไปยังเมืองของตน ก็ตกใจและโกรธมากที่สามีและลูกของตนหายไป นางยักษ์จึงได้ออกเดินทางตามหาสามีและลูกของตน แล้วก็ได้ไปพบกับทั้งสองอยู่ที่เกาะแก้วพิสดาร นางผีเสื้อสมุทรก็ได้เรียกลูกและสามีของตนกลับไปด้วยกัน แต่ทั้งสองไม่ยอมกลับและทำท่าทางกลัวนางผีเสื้อสมุทร นางผีเสื้อสมุทรเห็นดังนั้นก็รู้สึกโกรธเป็นอย่างมาก จึงเข้าไปจับทั้งสอง แต่ก็กลับเข้าไปไม่ได้ นางยักษ์เลยคิดจะทำร้ายฤาษีกับนางเงือก และในขณะนั้นเอง พระอภัยมณีก็ทนไม่ได้จึงได้เป่าปี่ นางผีเสื้อสมุทรได้ยินเสียงปี่ของพระอภัยมณีก็รู้สึกปวดหัว ทนฟังไม่ไหว นางร้องโหยหวน ล้มลงไปในที่สุดและสิ้นใจตาย จากนั้นเป็นต้นมา พระอภัยมณีก็ได้อาศัยอยู่ที่เกาะแก้วพิสดารกับนางเงือกและศรีสมุทรด้วยกันอย่างมีความสุขตลอดไป ขอเสียงปรบมือให้กับนักแสดงตัวจิ๋วของเราหน่อยค่ะ